ชอบสะสมของหายาก อยากได้ของที่มีมูลค่า แต่ไม่อยากจ่ายแพง ให้ระบบ TSW การประมูลช่วยสิคะ ของทุกชิ้นเริ่มต้นประมูลที่ ศูนย์ บาทเท่านั้น คุณสามารถได้ของที่มีมูลค่าแต่จ่ายเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นค่ะ ระบบ TSW การประมูลคืออะไร TSW การประมูล คือระบบที่สองในทั้งหมด เก้า ระบบของ TSW Platform ที่คุณสามารถเข้าทำการประมูลสินค้าไม่ว่าจะเป็นเพชร ทอง อัญมณี หรือสินค้าน่าสนใจอื่นๆ โดยที่ทุกรายการจะเริ่มเปิดประมูลจาก ศูนย์ บาทเท่านั้น ซึ่งทำได้ง่ายนะคะ ผ่านทางมือถือของคุณนั่นเอง ยังไม่หมดแค่นั้น คุณสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นจากระบบการประมูลได้ โดยที่ทำเพียงสิ่งง่ายๆ แค่แนะนำคนเข้าร่วมการประมูลเท่านั้นเองค่ะ ส่วนแบ่งกำไรคิดอย่างไร หนึ่ง หากลูกค้าที่คุณแนะนำชนะการประมูลและทำการชำระเงินเรียบร้อย รับค่าคอมมิชชั่นทันที สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาชนะการประมูล ขึ้นกับหมวดหมู่ของสินค้าค่ะ สอง หากคุณเป็น วี ไอ พี Super วี ไอ พี หรือ Business Owner จะได้รับไมล์คิดจากค่าคอมมิชชั่นที่ทีมขายของคุณได้รับในข้อหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถนำไมล์มาแลกทองในระบบได้ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ หากต้องการเข้าร่วมกับแพลตฟอร์มของเรา สามารถสมัครฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทักแชทเพื่อขอลิงก์สมัครได้เลยค่ะ